ไผเป็นคนบ่ปากนำกันก่อน ลาบ่เลาฮ้ายเจ้าบ่
นั่นแหละ
ฮะ
เหนื่อยเหนื่อย
เลาฮ้ายว่าจั่งใด
โอ้ยจำปีนแบบ
ซอปิ
ตักเลี้ยงฮุบผึกมาหน่อย
เออ ใช่ ก่อนนั้นบาด มักอยู่นำกันยากแหล้วซะแบบนี้เนาะ
นั่นแล้วเพราะว่าโคตรดอนบ่ได้อยากหาเรื่องสิกัน
มัน มันก็บ่มีความสุขเห็นแล้วตาย้านฉบาดนี่เนาะ
บ่อยากบ่อยากซื้อประตู
ฮะ
ซื้อตู้ให้เจ็บปลาติ
ตู้หยัง
ตู้ใส่เสื้อผ้าให้เรา
ไผสิขาย
บ่ว่าอีหลีจันไปจ้างหน้านี่
ฮะ
ไปจ้างหน้าเห็นเห็นแล้วว่าเราจะได้ตู้อยู่
ได้กูเลย มันสิ
ตู้หยังอะนะตู้เสื้อผ้า
แล้ว
อยากขาย ทรัพย์สิน เพื่อ
จ้ะ
มาจ้างดำนา
นี่สองคนผมเมียนี่อ้ายก็มาซอย
อืม
ไอ้เราก็มือเลย
อืม
สองคน
เลยอยากอยากขายตู้
นั่นแหละผัวเขาแล้วว่า
ให้น้องลูกปลา
ข่อยอันข่อยซื้อมาสิปัญหาข่อยซื้อฮะ
สี่พันห้า
อืมจ่ายเงินไทยเลยแหละข่อยซื้อฮะ
สี่พันห้าเจ้าจะมาขายสี่ล้าน
เออ มันหอดบ่
<laughs> เกิน
ไปขอรถให้เจ้าไปบ่อยหรือไป
เด้อสี่ล้านเด้อ
ซื้อแล้วก็หามาให้ร้านนั้นรถแล้ว
สี่ล้าน หาร อ่า เปิดภาพออกมาบรรยากาศ โอ้ย เป็นผู้ใดดีโลกาตามงอยู่บนเนาะน้องลูกปลา อ๋อสบายดี
สบาย
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าปีหน้าไปใช่นะ
ฮะ
บอกไม่เตี้ยวะ
อืม เป็นไงแน่นี่ คือมากินหมึกซีดา
โดยอยากกินซีดาตามแจ่วพงนะแบบแซ่บได้
ไปกินหมึก อืมบ่ อ่า มีซุ่มบ่อยู่หันน่ะ
เพิ่นหามห่างข่อยลงไป
บ่ โอ้ดำแล้วหรอบ่นาน่ะ
ยังเนี่ย
หันบ่
นะ
หันบ่ไปโลกาน่ะ
นะ
ไผสลกน่ะ
หน้าบ้านนะสาว
เอาน้ำมาเราเช้าจะมาเลย
เนาะ
มาแต่ดนเลย
มาวัน
โอ้ มาเมื่อวานนี่
คนฉลาดเนี่ย
บ่ อืม โถ่ลูกน้อยก็ลงน้ำ
เนาะ
อ่าทั้งหน้าพันแล้วแล้วบ่ซะ
หน้าประตูบ่
โดย
ยังกาตัวยามันเบิดแล้ว
อืมทั้งน้าบ่าวเจ้าน่ะแล้วเวียกทำงานอยู่พุ่นแล้วบ่จังมาบัดนี้
เด้อ
อืม
อะเก้ยหมดแดงคมหาไว้เตี้ยเอ้ยบัน
<laughs> เฮ้ย เอามื้อนี้เนาะมาเยี่ยมมายามน้องลูกปลาพี่น้องเลยเนาะมากับลุงจันทร์วันนี้ก็ได้รางวัลมามอบให้น้องลูกปลาเพิ่นเนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดีมุกดีใจนำหลายๆเนาะที่แม่ ทาง ต่างประเทศได้อินดูเนาะ น้องลูกปลาพี่น้องเอ้ย
กินบ่
กินคอแห้งเป็นกระเพาะอยู่ดีกระเพาะอยู่จักเนาะ
เออ
อืม มาคือยาหน่อยเนาะ
เย็น
อืม
ดกได้
อืม ยังหลายบ่นายังแค่นี้บ่
เห็นว่าน่ะสุดเหล่งนี่แหละ
ว้า
ยังไม่ปักพอกลุก
จนเข้าพรรษาแล้วเนาะยังแล้วนาอยู่
น่าสิเอ็ดเปิดแล้วครับ
หือ เรื่องเพียแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
ซุปไฟเกี่ยวเขากระดำ
อืม อืม ครับ
อยู่เตียงงัวเจ้าผู้ไปแล้วผม
อืม คือว่าหลังโคหลังคาน่ะมุงเรียบร้อยเนาะ
เลย
อืม คนมุงวานนี่บ่
นี่
อืม เป็นแน่ๆบัดนี้แล้วหลังคาของคนครัวแล้วเนาะ ยังยังบัดนี้บล็อกเนาะคอได้ไปเนาะ
เลย นี่แหละ
อืม เฮือนใหญ่ก็แล้วเฮือนครัวก็ต่อมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นมุกที่ใจ เป็นจั่งใดทางพ่อบุญธรรมโทรหาอยู่บ่
บ่
บ่ได้โทรเด้อ
เลย
ทางญาติพี่น้องทุกคนก็บ่ได้โทรมาแล้วบ่
บ่
ทางพ่อจันน่ะ
บ่ได้โทร
อืมเพิ่นทิ้งระยะห่างแต่โดนแล้วบ่
แม่นล่ะได้เดือนหนึ่งสองเดือนละ
อ๋อ
ไม่ได้
เพิ่นเป็นหยังคือบ่ติดต่อมาเนาะ
โบ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าล่าสุดเพิ่นว่าแนวใดซะก่อนที่เลิกก่อนที่เขาจะเลิกติดต่อมาน่ะเพิ่นว่าเขาว่าแนวใด
บ่ได้บอกหยังเลยเด้
บ่ได้ว่าหยังเลย
เลย
อืมมันบ่ได้บอกเลยว่า อ่าบ่ได้ติดต่อมาแล้วจั่งซั้นซี้เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
บ่
มันจะเงียบไปเลยบ่
เงียบไปเลย
อืมแล้วน้องรู้สึกว่าแนวใดบัดนี้ คิดว่าแนวใด
ก็บ่ได้รู้สึกนะเพิ่นบ่อยากโทรก็บ่เป็นหยัง
<laughs> หยัง
เพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็โทรมาเอง
ทำไม อืม โดยๆอาเนาะแต่เพิ่นก็คิดฮอดก็โทรมาเองเนาะ อืม อืม
กินผักกาดว่า
เอ้า อ้ายมัน ร้อนคอย มันฝาด ฝาดมันก็ บ่ร้อนคอ อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยคือว่า เอฟ ซี เด้อส่วนหลายโทรหาอยู่บ่
ก็มีหลายคนอยู่บางที
อืม มันโทรมาเยี่ยมมายามมากินฮอดแหน่บ่
อืม
อืม อ๋อครับพี่น้องเอ้ยเอาเพิ่นซื้อดีโด้มาอยู่
แต่ชม
เนาะเอาไปให้เพิ่นเนาะ
ไฟไปได้สิลง
ฮะ
ขอบ่ได้ปากกัน
ฮะ
ขอบ่ได้ปากกับน้าไผ
บ่ได้ปากนำไผ
ปากกันนะบ่าว
เอ้าเป็นหยัง ผิดกัน
โอ้จะไปโดนแล้วแหละ
ตั้งแต่เรามาบ้านพู้น
เนอะ
คือเห็นถือกันดีอยู่
อืมมันถูกอ่ะ
อืม แต่ก่อนเคยเอิ้นเจป้าเจปาอยู่ซะ
อืมตอนวิ่งบาดเดียวก็เป็นไปแล้ว
ฮะ
ก็เป็นไปบ่ได้แล้วโดนเลย
อืม ผิดเดียวบ่
จักข้อยก็บ่รู้เรื่องราวจักข้อยก็งง
อืม
หาลงอยู่ดอกข้อยก็ แต่ข้อยบ่ลกก็ข้อยก็ยืนอยู่แหละ
บ่ อืม
ขนาดว่านข้อยย่างมาแต่บ้านข้อยย่างขึ้นเมือบ้านข้อยก็บ่เห็นสิเอิ้นบ่ปากข้อย
อืม
ข้อยจักสิถามข้อยก็บ่จักแนวสิถามมันบ่ปากนำก็
อืม แต่ในบ่าวน่ะเว้าอยู่เนาะในบ่าวบ่ได้ว่าหยังบ่
เพิ่นบ่บอกแล้วอือ
อืม
เพิ่นบอกหยัง ลุงเพิ่นมาบ่ ลุงโกะ
ลุง
เนาะลุงน่ะบ่าวข้อย
อืม
อ้ายเมียเหรอ
อืม
ชมเนาะ
แต่ว่าเจ้าสิไปลกอยู่หั้นกานำกันก็บ่ลกบ่
บ่แล้ว เอ้อข้อยสิยืนหันนำเพิ่นนาก็บ่จักเลย
ถ้าเจ้าลงไปนะ
อือข้อยยืนอยู่เทิงคะนาแล้ว
หรืออย่างถ้าเจ้าลงไปลกน่ะเลาสิขึ้นบ่
จักแล้วข้อยบ่รู้ข้อยบ่ได้ลงไป
อืมแสดงว่าเจ้าบ่ได้ดำนาแล้วซะบัดนี้
อือ
ฮะ
บ่ได้ดำ
อ่า
ก็ ช่วยดอก
สรุปว่านาเจ้าดำนำผู้เฒ่าพู้นบ่
แม่น
อยู่นี่น่ะบ่ดำ
ก็ยังบ่ทันว่าท่าเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดได้ส่ำใด ข้อยก็ช่วยดอกสองมื้อมาช่วยเทื่อหนึ่งข้อยก็ว่าเลย
อืม อืม โอ้แสดงว่าเจ้าเฮ็ดไร่นานี่อยู่นำพ่อพ่อตู้พู้นเนาะ
อืม
แต่อยู่นี่นี่ยังบ่ได้เฮ็ดบ่
ยัง
เออ เพราะว่าทางน้าบ่าวเพิ่นมาเฮ็ดทุกปีบ่ อืม
อืม
อ๋อคือว่าเป็นแบบนี้เนาะ ไผเป็นคนบ่ปากนำกันก่อน ลาบ่
นั่นแหละ
เลาร้ายเจ้าบ่ ฮะ
เหนื่อยแม่นนะ
เลาร้ายว่าแนวใด
โอ้ยจำปีนแบบ
ซอปิ
จักเสียงฮุบผึกมาแล้ว
เออ ใช่ ก็แนวนั้นบาด มักสิอยู่นำกันยากแหล้วซะแบบนี้เนาะ
แม่นแล้วเพราะว่าคนดอนบ่หลายอยากหาเรื่องใส่กัน
มัน มันก็บ่มีความสุขล่ะ เนาะ
โดย
เออ คือเรานอนเรานอนไสซะ
ไม่เราเถียงกัน
นอนเถียงนะ
นะ
กินข้าวกินน้ำได้ซะบัดนี้กินนำกันอยู่บ่
ข้อยกินเรื่องประตู
เออ จ้ะพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแบบนี้ซะ คือเห็นถือกันดีเจ๊ป้าเจ๊ปาอยู่ ฮะ
แต่ก่อนเอิ้นเจ้เดี๋ยวนี้ว่าคือสิบ่เป็นเจ้แล้วละมั้ง
เชื่อยังบาดเนี่ย
รู้จักบ่โห
อ่า โอ้ยเนาะ
ใส่ปยาของมันตกดอก
อืม หน้าประตูน่ะดำแล้วหรือบ่ดบ่
กล้าหมดแล้วยังสิบสี่ไฮ่
กล้าเบิดแล้ว บ่มีกล้าดำบาดนี่
นี่ไก่อำเภอเนี่ย
เออถ้ากล้ายาวอยู่
นะ
อืม ให้นี่นะเนาะที่ว่า อ่า ตอนมาสุดน่ะจะไปหว่านกล้าเนาะ
อืมให้นั่นแหละ
อืมหว่านที่ว่าหว่านทานาบามาหั่นนะ
โยคอยวันกล้าทีได้นะ
เออ อืม คือว่ากล้านี่แก่พอสมควรเลยเนาะ
แก่แล้ว
หลายเดือนเนาะ
แม่น
อืม ได้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกเราบ่ได้เอาลงน้ำเนาะโอ้ยตากแดดตากนายพี่น้องเอ้ย
เขา อยู่ให้นอนหลังเอาไว้อยู่กันนี้
อืม
แพงอยู่แพงร้าน
อืม
แต่แม่เราบอก
ไปเอานี่ดูน้ำบ่าวปะ
นะ
เอาลงไปเพิ่นเนาะ
เนาะ
ปะ พี่น้องเอ้ยมันก็ถ้าเป็นไปได้กับมันบ่าวก็บ่อยากให้ผิดเถียงกันนี่แหละเนาะคนในครอบในครัวเนาะ
แม่นอยู่ข้อยก็บ่อยากว่าคนนะ
อืม
เขาบ่ว่าหยังก็อย่าว่าสิข้อย
อืม
ข้อยบ่สิคำข้อยก็บ่เว้า
อืม
ข้อยเฮ็ดเฉยอยู่เด้บางที
อืม ไม่เนาะ มันจะเอาดีโดแล้วไปยายเพิ่นเนาะ เออเพิ่นกินน้ำหน้าเมื่อยๆพี่น้องเอ้ย อืม อ้ายเนาะ ทางการ์ตูนกำลังรอท่าบล็อกเนาะ เพิ่นมาส่งอยู่การ์ตูนกับพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังลงเวียกครับ พอตู้เพิ่นอยู่ ส่วนเฮาก็เอาเฮาเสบียงไปให้คน ใส่ให้งานก่อนเนาะ เบิดงานเบิดหยังอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ย อืม
ข้อยเรียนอยู่บ่าวยาวขลาดบ่
มาเที่ยวกันละ
แต่บ่แม่นบ่าวยาวขี้คุย
<laughs>
เด้อ
มันยากกันละสันโอ้ยสร้างบ่ลาวเนาะ
อันยาวอยู่สมชื่อแล้วล่ะ
อืม บ่
เลย
ใช่
ว่าแล้ว
อืม
ยังได้บ่สุดเลย
อืม เพิ่นก็เอาเครื่อง อ่าอยู่รถก่อนนะเสยเด้อ
เลย
ไปทีละอ่ะ อ่าไปให้ทาง
เจ้า
เอ่อ ลงให้หน้าไป บ่ได้ไปให้คนเฮ็ดงานผู้ มามามา พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำเย็นบ่ได้มีบ่อยู่ลุ่ม
บ่
บ่ได้ซื้อน้ำก้อนบ่เพิ่นก็เนาะเจ้าดำนาไวเนาะเจ้าเนาะข้อยเห็นในคลิป
เจ้าเห็นแล้วบ่
เห็นในคลิปเด้ ข้อยเห็นในคลิปอ้าโธ่เนาะ
เขาผู้ไต่ก็บ่ปาน
ฮะ
เขาผู้ไต่ก็บ่ปาน
โอ้ผู้ไต่นี่ยังกันเนาะ อ่า ปานไก่ตอดเข่าพอแล้วโจดำนาน่ะ
บ่บ่บ่เออ
ปัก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 
นี่แบบบ่รับประกันแล้วค่อย
นะ เนาะ ไปส่งเสบียงอยู่ลุมก่อน เลย อ่า เพิ่นน่ะเพิ่นมีแห้งแน่แต่วันสิบ่เย็นติ เพิ่นขึ้นมาแล้วจักเนาะ ไปซาลงให้เพิ่น ได้ซะเนาะ อ่า อ่าครับบ่มีน้ำสำหรับเพิ่น ฮะ
นกกาบ่ได้กา
เฮ็ดเวียกทนเนาะน้องปลาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งกับข้อยก็เบิ่งกันเนาะข้อย
ฮะ
เฮ็ดกับข้อยก็บ่ทนก็เบิ่งเอาเนาะข้อยสิให้
อืม เก่งเนาะน้องปลาก็ เป็นคนเก่ง แพ้ชายสองคนนะ
น้าบ่าวกับลุง
มากับลุง อืม ไปเอา เย็นเย็น ไปปฏิบัติโอ้ บ่เห็นหน้าหลายเดือนแล้วเนาะ ฮะ
หาอะไรมาอยู่บ้าน
โอ้เอาสบายดีไอ้โอ้
หาอะไรมา
น้องได้ดำนา
โดยกัน
โอ้มาดำพี่บาดนี่
มารับ
อือ
หลายทงกระดอเนาะ
ลุงหยุดก่อนลุง
อ่าเอาเอาเอา
แต่แบบนี้
ขึ้นแล้วว่าบาดนี่
ไปงอโทรศัพท์
อ๋อสากโทรศัพท์ไว้
โดยยังฝนตก
ภายในอยู่ลุมผู้
อ่าสบายดีครับ
โดยสบายดีเจ้า
ลุงกับเมีย
อ่าไปไปไป เป็นเอาเลย หน้าเป็นหน้าดินทรายเนาะโซลาร์เนาะป่ะเนาะ
มันอั้นเลย
อ่า
พูนให้ต้นกุ้งให้ใหญ่พู
เออ
อั้นอยู่แต่เป็นเป็นเข่าเข่าหาดกมากมันเป็นห่วง
อืม อ๋อ น้ำเวลาฝนตกเนี่ยก็บกไว้เนาะ มันดูดลงเนาะ
นี่
อืม โอ้บ่จักสิลกกาบ่จักสิเอาลูกแล้วก็เนาะ ใช่ เพิ่นลูกเพิ่นน่ะบ่มักบ่ค่อยอยู่นำไผเนาะ เอาน้องปลา
นี่
อืม ไอ้สวัสดีพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน ให้สาวกับหลาน
บาเตอร์
เออ เฮ้ย อ่า
มาพี่
มาแต่หึงบ่ได้นี่
อุ้มลูกแกมาพี่ก่อนสาว
เอาวานนี่
ขอไปลงได้
อ๋อ ทั้งสิเอาลูกทั้งสิ ลูกก้าเนาะ
อืม
โอ้ยน้องบักหลาคือบ่อยู่น้ำ อาน้าสาวก่อนซับน้องเอ้ยป้าก่อน
อยู่ไปได้นี่
บ่อยู่น้ำไผ
น้อย
เห็นเรียมั้ย้
โอ ยเนาะ อืม
เรียนเรียน
อืม แล้วแล้วบ่ทางหน้าเจ้ากะ
หน้าคอยแรกเมื่อวานซื่น
โอ
ไม่ลง้หน้า
ก็เลยมาทางนี้บัดนี้เนาะ
นี่ เฮ้ย มาน้อย เอาให้ในก็สาวเลย
เอาไหมนะ นี่สิมาอ่ามาเฮ้ยแล้ว
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
กล้าเลย
เฮ้ย
นี่อามาให้นะ
เอาเอาให้หน่อย
พันอาไว้ โอ้ยสัตว์ย่านแท้นี่
ถม
ย่านย่าน
นะนะแป๊บนึง
ตากแดดตากในเนาะบ่สบายเด้อห่า
เป็นแต่เช้าคนนะ
ฮะ
เบิ่งดูมันก็ง่ายอยู่บ่
ฮะ
<coughs> ลองเบิ่งก่อน
ฮะ
<coughs>
ง่ายบ่
ลุกยากนะ
เนื้อลูกสาวดอกจักพรหนึ่ง
อืม ป๊าดต้องมีแต่หญ้าเนาะมันแก่หรือกายเนาะ บ่แม่น สองสาม เดือนแล้วบ่กล้าวาดมา
สาม
อ๋อ พี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าเพิ่นฮักก็มาลก อืม ที่ทางนี้เขาห่มนะทางนี้
ฮะเข้าใจละลาย
<laughs> โดยโดยโดย
มาวิน
อ่าจ้ะฮะใช่ละเอาไว้กัน กินคบกันแล้วเนาะคุณน้องเตี้ยได้ซะ
โอ้ สเตียกินน้ำคอยก็ได้
เตี้ยเลี้ยงงัว อืม
แล้วจักตอกพ่อมมันนี่
จักตอกน้ำมันน้ำลกน้ำ
อ่ะ
เนาะ
ไป น่าแต่เจ้ามาถามพัน
อันนี้ฮะมาสามพัน
อิหยัง
มันพวกพี่เล่าเลย
มัดสามพันบ่น่ะ
บ่จ้างข่อยบ่ซะเลย
จ้างสามพันย่าเราวันนี้เราชื่อเรา
อ้าว <laughs> ลองบ่ อืมปลา
เฮ้ยยันเปียก
หื
ยันเปียกเลย
แต่งตัว บ่เหมาะกับงานได้เนี่ย
โอ้ยน้องข่อยก็มาแต่โรงเรียนน้องไหนนี่
บ่ มันจะต้องเห็น
น้องเห็นไปซื้อภาษาพากันแม่กินตำสีเลย
อืม โอ้ตัว
มาแม่
ลกปลาหัวจะด่วน กามันหยาบเนาะหากมันลายแล้วมันปลาโดนเนาะ อืม ลูกกาสอนสาวพี่น้อย
แดดเนาะ
อืม
บนเรือมันก็โลนบ่มาน้อย
อ่ะหมวกกับบ่ใส่ลูกแท้เจ้าก็ได้
บ่นะใช่ลูกขอทอดทิมนะ
เออ
เดี๋ยวมักใส่ใส่ใส่คือหมู
บ่มัก ก็ฮ้อนแล้วบักหำ อืม แหมซ้ำ
ตามมือได้สามมันเฮีย
นกกามันตาบนะ
ฮะ ก็บ่เหลืองบ่ เมื่อยน้ำเด้
เนี่ยแต่นะบ้าวเจ้าคิดอะไรก็ได้นั่นนะบ้าว
อืม
เห็ดคือย้านเปื้อนปานมันสิบ่ได้ลงน้ำยังคันคายอีกโอ๊ย
<laughs> เวิ้งหาพี่น้องตั้งแต่มานี่บ่เคยเห็นลงปลา เตะกะ ดำนาจักเถื่อ อ๋อมาเห็นแล้วตะย่านฉบาดนี่เนาะ
บ่อยากบ่อยากซื้อประตู
ฮะ
ซื้อตู้ให้เจ็บปลาติ
ตู้หยัง
ตู้ใส่เสื้อผ้าให้เรา
ไผสิขาย
บ่ว่าอีหลีจ้างไปจ้างหน้านี่
ฮะ
ไปจ้างหน้าเห็นเห็นแล้วว่าเราจะได้ตู้อยู่
ได้ก็พู้นแหล้วข้อยสิ
ตู้หยังอะนะตู้เสื้อผ้า
แล้ว
อืม
ไปซื้อไว้ในเฮือนปูหั่นนี่ ไปจ้าง
เยอะแยะเลยจ้ะ
เออเจ้าจะขายตู้ แล้วเอาเงินมาจ้างค่าดำนา อ๋อเจ้าจะขายเท่าไหร่ตู้น่ะ
ขายบ่แพงครับ ขายสี่ล้าน
สี่ล้านตู้อะไรน่ะ
ตู้เสื้อผ้ามันบ่ทันได้ใช้นะข่อยหัก
อยู่ไส
ซื้อไว้เฮือนปูเนี่ยไปซื้อสิปัญหา
เฮือนปู
ปู
เฮือนใหญ่นี่
เจ๊ปลาอยู่หั่นเด้เพื่อนเวลาหั่นเด้
อืม
ซื้อให้นะก็เจ้าไว้ว่าอีหลีนะ
อยากขาย ทรัพย์สิน เพื่อ
เจ้า
มาจ้างดำนา
สองคนผมเมียนี่อ้ายก็มาซอย
อืม
ไอ้เราก็มือแล้ว
อืม
สองคน
เลยอยากอยากขายตู้
นั่นแหละผัวก็เลยว่า
ให้น้องลูกปลา
เออผัวก็เลยว่าให้จ้างให้เราเบิ่งหน่อย
อืม
อืมซื้อ พออยากซื้อนั่นอีกเด้ซื้อน้ำมันอีกเด้
ซื้อน้ำมันอีก อืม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 
น้ำมันลงหน้า
โอ้ยพี่น้อง
อันเจ้าซื้อข่อยลดลงหันอีก
อืม
ซื้อสิลดลงนะ
ถ้าว่าซื้อนี่รุดเท่าไหร่บาทนี่
เจ้าสิ <laughs> เอาบ่ไหวดี
บอกว่าเพื่อไว้ถ้ามีคนซื้อนะคอยต้องอ่า ปรึกษาทีมงานก่อนเนาะ
อ้าวเจ้า เดี๋ยวนี้พันหนึ่งเท่าไรสัก
พันหนึ่งก็ถามมาของเช้านี่บาทแรกกีบหกแสนเก้าสิบห้า
อืม ข่อยอันข่อยซื้อมาสิปัญหาข่อยซื้อฮะ
สี่พันห้า
อืมจ่ายเงินไทยเลยแหละข่อยซื้อฮะ
สี่พันห้าเจ้าจะมาขายสี่ล้าน
เออ มันหอดปะ
<laughs> เกิน
มันมันมันเกินพูดได้ไงแล้วนะ
เกินแล้วเนาะซื้อสี่พันห้ามาขายสี่ล้านสี่ล้านนี่หัวมันกะ
สี่พันสี่ล้านจะพันแล้วนะคะ
โอ้ อ่าพันหนึ่งเนาะ
พันหนึ่งก็ได้ไปเจ็ดแสนแล้วนะ
อ่าได้เจ็ดแสน
ได้เจ็ดแสนแล้วนะ
อ่า จะซื้อมาสี่พันเนาะ
แม่นจ้า
สี่พัน คูณ เจ็ดแสนเอา
แม่น
มีแต่สองล้านแปดหนึ่ง
อืมนั่นบ่
โอเค
ไปขอรถให้เจ้าไปบ่อยู่ไป
เด้อสี่ล้านเด้อ
ซื้อแล้วก็หามาให้ร้านนั้นรถแล้ว
สี่ล้าน หารเจ็ดศูนย์ โอ้ มันถือ ห้าพันเนาะ เอามันถือ
ห้าพัน
ห้าล้านเนาะ เอาแม่นเลยสี่ล้าน
ไปไปถือเองว่า
ถืออยู่ห้าพัน
พ่อเอ้ย
ถืออยู่ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ดร้อย
อืม เจ้าค่ากำไรหรือเจ้าเนาะ เอ้ยเนาะเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวฟังเบิ่งก่อนเนาะ อ่าปรึกษาทีมงาน เนาะ ลงคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อทาง เอฟ ซี น้องน้องลูกปลาพอหักไม่หักน้องลูกปลาเพิ่นอยากซื้อให้ เนาะ
พอได้จ้างน้ำหน้ากับซื้อน้ำมันนี่
อ่า เพิ่นอยากขายพี่น้องเอ้ยอยากขาย ตู้ใส่เสื้อผ้าเนาะ
ไม่เอาเนี่ยมาทันใส่อยู่
อ่าตู้ไม้สีแดงครับเราว่า
แม่นเจ้า
อืม
มันเป็นตู้ไม้นี่เนาะตู้แก้วนี่เนาะ
ลูกแก้ว
ตู้แก้วเนาะ
ยาง มันเป็นยางค่ะแต่ว่ามันแค่คือ
ยางบ่
อืมน้องลูกปลาอยากได้บ่ซะ
ยาง ห่างมัน
โอ้ยข่อยกะแบบว่าแล้วชะเง้อชะเง้อแหละ
สิงเงสิงเง
เครื่องเขาบ่ได้หลายปานใด
อืม
เริ่มก็ตาเข่งนี่นะ
อืม
ที่ใช่มอนเราเอา
อืม เออมีเฮือนก็ต้องมีตู้ใส่แหล้วเนาะ
แม่นนั่นแหละ
ว่าแล้วต้องมีใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อใส่หมอน
อยู่น้ำข่อยบ่ ตาน้อย
อืม
เต็มอกเต็มมอนนั่นแหละ
อืม
เขาบ่อยากอย่างอื่นดอกอือ
อืม
มันเปียก อือไม่เป็นไรหรอก
เจ้าให้กระเป๋าเว้ย
โดยโดยโดยได้สิเสนอเจ้าซื้อมาจากปีล่ะ
ไม่ได้ทอดปีเนาะอ่ะหกเจ็ดเดือนนี่แหละ เจ็ดเดือนนี่นะ
อืม
ท่าน
หากซื้อไม้ไทยนี่บ่
ซื้อในบ้านนี่แล้วเบียดเพิ่นมาขาย
อืม ก็เลยบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยอยาก จาวตู้ให้บ่บุญ สมมุติซื้อมา สี่พัน บาทเนาะ แลกเป็นเงินบาทซะเนาะ
สี่พันห้าร้อย
สี่พันสี่พันห้าร้อย บาท อ่า ถ้าซื้อพันเดียวก็ได้ว่าซะเนาะ
ได้
<laughs> อ่าอ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนก่อนพี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันทีมงานเขาก่อนว่าสิว่าได้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเพิ่นก็มา
พอได้พอได้เงินซื้อน้ำมันลงหน้านะ
พอได้ ซื้อน้ำมันลงนะแม่นหมดบ่เนี่ยหน้าเจ้านี่ อ๋อโต ตากะตะกร้าหนึ่งสองสามสี่ตาพู
แม่น
อ๋อทุกโพสิเบิดพี่น้องเอ้ย
จ้า
อืม เอาเอาได้จังว่ากันเด้อเสยเด้อ ถามทีมงานเนาะก่อนลงคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง <laughs> เฮ้ยว่าจังได้ซะ ไปซะเนาะลงไป ไปหับบล็อกน้ำบาตูนไป บาตูน เพิ่นสิมาส่งบล็อกแหละ ขอบคุณกะมาถ่ายคลิปอยู่ให้หน้าตะกร้าน้าบ่าวน้องลูกปลา เนาะให้ทางน้องลูกปลาเพิ่น อ่า มาส่งน้ำพี่น้องเอ้ยนาง นางน้าสาวน้าบ่าว พี่น้องเอ้ย อืม ในมัดหนึ่งจากเมื่อกี้เนาะ <laughs> มาว่ากันอาสาเพิ่นเจ้าตู้ให้ใช่ ตู้เครื่อง ตู้เสื้อผ้านี่แหละไว้ใส่ อีลาอยู่ป้า บ่มียังบ่มีตู้ตัวเองเลยเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเก็บได้ตัวสต๊อกได้ลงไปแล้ว
อืม เอาซะพี่น้องเลยเนาะ ใครเป็นตาอยากสอนแล้วอยู่เนาะน้าสาวเจ้ากันเนาะ แม่นบ่
เออ
เราบ่มีเงินเนาะ จ้างน้ำหน้าเราว่ะเนาะ
เออ
เห็นหน้าลายธงก็ได้แล้วกันเนาะ ธงนั้นเราได้จักสอบปีหนึ่งเนาะ
โอ้โห
ธงตัวนี้ได้สะ ฮู้อยู่ว่าธงตัวนี้
ทงจะในน้ำหน้าเขาเองที่ประมาณคำนี้คุยพ่อมาหาผู้ที่สุดเลย
หาหกสิบสอบโดยประมาณนั่นเนาะ อืม อ่ะอ่ะสะพี่น้องเลย นี่เราก็ว่าน้ำอยู่
น่าอยู่
ถ้าอยู่ตอนหน้านะบ่ว่าบ่ พอในคลิปชื่อบ่
เออ
<laughs> เฮ้ยเนาะ อยู่รวมกันก็ถูกต้องปองดองกันแล้วผิดเถียงกันบ่ดีบ่งาม มันบ่มีความสุขได้นะลูกปลาเนาะ
นั่นนะ
อยู่กันรวมกันถูกต้องปองดองกัน เอามีแต่ว่าประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวสิพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากชดช่วย ซื้อตู้ซอย น้าสาวหรือว่าน้าบ่าวน้องลูกปลาเนาะ ก็ติดต่อมาได้พี่น้องเพื่ออยากซื้อน้องว่า มันก็สภาพดีอยู่บ่
นอน
งามอยู่บ่
ตื่นมาเลยรับรองอะ
ฮะ
ตื่นมารับรองตื่นแต่พี่หลอกแหละ
แว่นนะ
เนอะ
อืม <laughs>
หยุดกันแม่แข่งเค
อืมเป็นยังคือแข่งเค
โอ้เป๊ะผ้าแล้ววันนี้
โอ้ยเนาะเบิ่งหน่อยเด้อ
เอากระติกเอามาให้เอาลงให้เตยนะ
อืมเนาะ อืม
ทำคนไป
อืม ไปซะเนาะลูกปลาเนาะ
อืม
ทุนจบคลิปเพียงสนิทก่อนเนาะ
เนอะ
จะได้กะ อ่าถ้าว่ามีคนอยากซื้อซอยเนี่ยเจ้าแสงซื้อซอยบ่
ก็ แล้วแต่คนดอกข้อยก็ยังบ่อยากได้ปานใด
แล้วแต่เพิ่น แต่ยังบ่อยากได้ปานใด
นะ
อืม
แต่ยังหาเฮ็ดนะคำว่าแล้วก็ แม่ก็
ให้เฮ็ดแล้วก่อน น้องก็ซื้อไว้สิเป็นหยัง
เหนื่อย
<laughs> แต่ว่าไปซื้อดอกเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีคนซื้อให้เพิ่นหรือบ่พี่น้องเนาะ เอาลองเบิ่งติดตามนำกันพี่น้องเบิ่งก็อยากซื้อซอยอยู่แต่บ่นี่ก็ได้เนาะ นี่ก็ได้ <laughs> อาชัยลาเด้ออยู่ดีมีแห้งสุดๆเด้อเป็นกำลังใจให้เลยลาเด้อ
นะ
สบายดีน้องลูกปลา
สบายดี
ลูกครึ่งไทยลาวพี่น้องเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้บุญกาขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณ ขอบมุกขอบใจของพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านพี่น้องเอ้ยที่เขามาหามาชม แล้วก็ติดตาม กดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปด้วยบ่ข้ามโฆษณา เนาะ ให้ผมพี่น้องเพื่อทุกคนทุกคนอยู่ดีไม่แห้งสุขกายสบายใจเพื่อสุขสุขคนพี่น้องคลิปนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดี